อ่าครับครับสวัสดีนะครับ เอฟ ซี อ่า ที่ติดตามนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับได้มีโอกาสไปแบ่งนกฝึกมาแต่เช้าเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นต้นให้ดูเลยนะครับ อ่านกตัวนี้นะครับอ่า อายุ เข้าร่วมสองปีนะครับเฉลยก็สิบ ร่วมๆสิบ ประมาณสิบหก สิบเจ็ดตัวนี่แหละครับเจ้าของเขา อ่าบอกมานะครับ เป็นนก ริวเฟืองนะครับ เสียงเพราะมากจะพอขนาดไหนเดี๋ยว เอาขึ้นต้นให้ชมไม่รู้จะขันหรือเปล่านะครับ <laughs> เจ้าของก็ ฝึกมั่งไม่ฝึกมั่งนะครับแกก็ได้เฉลยสิบกว่าตัวนะครับ นี่ตอนนี้นกกะสีไทยๆขนอยู่นะครับ อ่านะครับเป็นนกเสียงกลางนะครับริวนี่บางทียี่สิบคำกว่าจะมีกุกแต่กุกหลังจะเบาๆนะครับ นกตัวนี้ถือว่าริวเยอะนะครับ อ่าแล้วมีคารมดูสร้อยคอครับนก สร้อยคออย่างนี้แตกๆอย่างนี้คารมแน่นอนครับเป็นนกเสียงกลางๆนะครับผม อ่า นี่นะครับ แต่เป็นนกอ่าติดดิ้นนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเล่นๆไปก็อาจจะนิ่งนะครับ เพราะว่ามันยังเป็นนกค่อนข้างยังไม่เก่ามากนะ อ่าแต่นกดิ้นๆผมว่าเล่นดีนะครับ ดีไม่ดีเดี๋ยวต้องลองดูบนต้น <laughs> พร้อมๆกันเนาะ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ โทรสอบถามได้ถ้าเห็นคลิปเต็มดูให้จบคลิปนะครับผมเวลาผมถ่ายคลิปเนาะ จะได้ ตัดสินใจนะครับ ชอบก็โทรมาเลยนะครับ นี่ดูคามจุก้นเลยนะครับ ดู ดูครับนกมากินได้ข้าวเปลือกนะครับ ดูมาเจอดินเอียดนะครับ จิกกินจิกกินเลยนะครับ เนี่ย อ่าตัวนี้ชื่อเจ้าจันแดงนะครับ เป็นนกแดงเจ้าของเขาเลยตั้งชื่อว่าจันแดงนะครับ อ่าอ่าดูครับกินเลยนะครับ เพิ่งมาเข้ากรงนะครับ อ่ารีบกินลูกเดี๋ยวขึ้นต้นไม้ เนี่ยครับ นกก็ลายเรียบๆนะครับ อ่านกก็ทรงไม่ได้สวยอะไรมากมายเดี๋ยวลองลองดูฟังเสียงนะครับ อาจจะ เสียงดีไหมนะครับ แต่ของเขาว่า ก็หมานนะครับ เล่นดีอยู่นก อ่าสิบกว่าตัวเดี๋ยวถ้า เอฟ ซี ได้ไปเอาไปเล่นไล่เล่นอีกได้ติดอีกสักหน่อยนี่เล่นบ่อยๆนี่ผมว่าเก่งนกตัวนี้นะครับ ในสายตาผมนะครับ ไม่ไม่น่าพลาดนะครับผม เพราะว่า เนาะแล้วก็ผมก็ดูนกมาเยอะ <laughs> เป็นเป็นริวนะครับ ริวเฟืองเฟืองจริงๆนะครับ อ่า กุกนี่ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้วครับ กุกมีก็มีเบาๆนะครับ กุกหลังนะครับ แต่เสียง อ่ากังวานมากนะครับ ที่ว่าถามเจ้าของมากเสียงมันก้องดีนะครับ ขึ้นต้นแล้วเสียงมันก้องดีนะครับ นี่นะครับ ดูกินดินเอียด นี่ครับ อ่า เอามาใส่กรงเขาไว้มันมีดินอยู่นะครับ <laughs> นี่นะครับ เดี๋ยวก็ ไปชมกันบนต้นนะครับ นกตัวนี้นะครับ เจ้าจันแดงนะครับ ใครสนใจก็โทรสอบถามได้เลยนะครับอ่า อันนี้ผมก็บรรยายก่อนนะครับว่านกตัวนี้อ่าเป็นมายังไงเนาะจะได้ อ่าถ้าพอใจก็ โทรสอบถามได้นะครับ ถ้าไม่ชอบก็ แล้วไปนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ ของเล่นใครชอบใครชอบมันนะครับ อ่านี่นะครับ เป็นนกโทนแดงสีแดงอิดเลยนะครับ ผม เล่นอึดแน่นอนถ้าเอาไป อ่า ไล่อีกสักหน่อยนะครับ นกให้ติดเฉลยอีกสักห้าตัวสิบตัวนี่ ปึ้งเลยนะครับ นี่นะครับ นกก็จะเป็น อ่าติดดิ้นนะครับ ความนิ่งก็สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็บอกก่อนนะครับ นี่ดูคาม ชนกันเลยนะครับคาม เนี่ยเนี่ย อย่างกันสไตล์นี้เต็ดแล้วนกดิ้นนี่ขึ้นต้นแล้วเล่นเลยนะครับ ปากไวนะครับ ปากเบาดี นะครับ อ่าเนี่ยดูดูดู อยากให้ดูคาม อ่า นี่นะครับอ่ะก็ตามนี้เดี๋ยวไปชมกันบนต้นเลยครับผมถ้าจะชอบหรือเปล่าจะเล่นหรือเปล่าผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับเพราะเพิ่งเพิ่งเอามานะครับอ่ะโอเคครับผมไปชมกันครับ เรียกแล้วนะครับ โอ้ จัดนะครับนกตัวนี้เสียงเพราะด้วยนะครับ อ่าเป็นริ้วเฟือง มีกุกห้อยเบาๆนะครับ โอ้เอาดีครับ นะครับนก ถ้าได้ไล่อีกสักหน่อยนี่เก่งเลยครับ นกสีดิ้นดิ้นจะเล่นดีนะครับ นกสายภูเขานะครับ ผมชอบนะครับนกสีดิ้นดิ้นหน่อยนึงมันดิ้นรู้นะครับมันไม่ว่าดิ้นเสือกกงนะครับ อันนี้ขึ้นพะเนียดไปมันก็ มีดิ้นนิดหน่อยนะครับ ขึ้นไปมันก็เล่นนะครับ อ่านี่เอาขึ้นไว้ตั้งแต่เช้าแล้วครับเพิ่งมาถ่ายคลิปครับเพราะว่าวุ่นวายอยู่กับ กระต่ายนะครับแต่นกมันขันแล้วครับผมยังไม่ได้จับโทรศัพท์ถ่ายแต่อันนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะครับมันก็เล่นตั้งแต่เช้าแล้วครับเนี่ยอย่างเงี้ย ถึงเวลาพักมันก็พักนะครับนกภูเขานะครับ มันไม่เหมือนนก ลูกผสมนะครับจะเล่นตลอดนะครับ โอ้เอาดีเสียง เพราะดีด้วยนะครับ ท่านใดกำลัง หานก ไปเล่นนะครับก็ โทรสอบถามได้นะครับตัวนี้นก เฉลยสิบกว่าตัวนะครับก็ถือว่ายังไม่ได้เก่งมากนะครับ เนาะแต่ก็ถือว่า อ่า โอเคนะครับ เล่นละนก ดูครับ เนี่ยมีกุกละริวเยอะนะครับ เสียงนี้เพราะมาก เดี๋ยวปนอาหารดีๆอีกสักหน่อยนะครับเจ้าของเขา อ่าให้กินแต่ข้าวเปลือกนะครับ เดี๋ยวมาเจอ ผมปนไม่รู้จะทันได้ปนหรือเปล่า เอฟ ซี แบ่งไปก่อนนะครับตัวนี้ นี่นะครับเอาขึ้นต้นนี่ครับ อ่า ต้นเช็คนะครับต้นเช็คของผมนะครับ หน้าบ้านเลยนะมีรถมาด้วย <laughs> ดูมีรถมาผ่านไปมันจะขันหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวเขาก็จุดระเบิดไล่นกเองครับช่วงนี้ทำนากันนะครับ ผมเอามันขึ้นไว้ไม่รู้มันนั่นมันก็ขันอยู่นะครับ <laughs> นกอายุมัน เข้าสองปีแล้วนะครับนกตัวนี้ นี่รถเช็คมาละ คุณลุงนะครับคุณลุงมา ขึ้นตรงนี้ มันก็จะเงียบนะครับเพราะว่านกมัน เพิ่งแปลกหน้าแปลกตาเข้ามา <laughs> เล่นแต่ในป่าอย่างเดียวนะครับอ่ะ โอเคครับท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับอ่า เจ้า อ่าตัวนี้ดิวเฟืองดิวเฟืองนะครับ โอเคครับผมผ่านครับผ่าน